สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้จักไอไมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีข่าวมาบอกเกี่ยวกับเรื่อง ท็อปปิ้งนะครับผมเศษท็อปปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ ข่าวอะไรนั้นก็คือข่าวว่าห้าม เอ้ยไม่ใช่ อย่าเพิ่งอัพท็อปปิ้งนะครับฟังดีนะอย่าเพิ่งอัพท็อปปิ้งนะทุกคนเก็บไว้นะครับผมทำไมถึงต้องเก็บไว้ เพราะเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอัพท็อปปิ้งนะครับ ภายในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้เราก็ฟาร์มเก็บไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งกิจกรรมพวกนี้ผมรู้มาได้ยังไงก็คือว่าให้เราไปที่กิจกรรมนะครับผมพอมาที่กิจกรรมปุ๊บเห็นรูปปฏิทินข้างหลังกิจกรรมไหมครับ ถ้าเห็นแล้วกดจิ้มไปตรงนั้นเลยครับพอเราจิ้มมาตรงนี้นะครับผมเราก็เลื่อนดูครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับตารางกิจกรรมนะครับผม วันนี้วันที่2วันที่2มีอะไรไม่มีฮะ เราก็กดคลิกดูครับกิจกรรมนี้ของวันที่อะไรของวันที่20เดือน1นะครับเราผ่านมาแล้วเนาะ เราผ่านมาแล้ว ตอนนี้วันที่2นะครับเราก็มากดดูครับว่า วันที่2อ่ะ เป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ซึ่งก็จะไม่น่าจะมีกิจกรรมนะวันที่2นะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหม Burning Time Up Gate Topping นะครับ กดเข้าไปเห็นไหม มันจะมีบอกนะครับผมว่าระยะเวลาวันที่3เดือน2ปี2021นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับผมส่วน ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งอัพนะผมไม่รู้ว่าภารกิจของเขาจะจำกัดยังไงนะครับอาจจะเป็นแบบ อัพคุกอัพท็อปปิ้ง20 ครั้ง 30 ครั้ง ซึ่งเราก็สามารถทำได้ปกติแหละแต่ถ้าสมมติเราเก็บสะสมเศษไว้ ให้เยอะๆ พอถึงวันที่มีกิจกรรมใช่ไหมเราก็กดใช้กดอัปเกรดทีเดียว และทีนี้เราก็จะได้เพชรได้อะไรพวกนี้มาแบบ ไวอ่ะแบบไวไวมากๆครับโดยที่เราไม่ต้องแบบไปฟาร์มเก็บอะไรพวกเนี้ย แต่บางคนก็อาจจะอัพไปแล้ววันนี้อย่างผมอ่ะ <laughs> ผมก็อัพไปแล้วแล้วผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะผมก็เลยเอามาบอกทุกคนนะครับผม อาจจะมีเพชรแต่ผมไม่รู้ว่าเพชรเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีสุ่มคุกกี้ด้วยแล้วก็มี EXP มีเศษท็อปปิ้งแล้วก็มีเหรียญทองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ของวันที่3เดือน2ของ ท็อปปิ้งนะครับกิจกรรมนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นวันที่6นะครับหลังจากเสร็จกิจกรรมท็อปปิ้งนะครับวันที่6ก็จะเป็น Burning Time ต้นไม้แห่งความหวังนะครับผม ก็คือ เราก็ไปขอพรอะไรพวกนี้เอาของเรียบร้อยพอขอพรครบหมดแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปขออะไรมากครับเราก็เก็บวัตถุดิบไว้นะ สร้างผลิตเก็บวัตถุดิบไว้แล้วพอวันที่6เราก็เอามาใส่ทีเดียว แต่ผมไม่รู้ว่า มันจำกัดกี่ครั้งนะครับกิจกรรมนี้นะ โอเคกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม วันที่3เป็นของ ท็อปปิ้ง ส่วนวันที่6เป็นของต้นไม้แห่งความหวังนะครับ เราก็ นะ <laughs> เก็บไว้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการที่เราจะ เอาเพชรมาทำอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ส่วนบ้านเนี่ยใครอยากจัดแบบนี้ก็จัดได้นะครับผมน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ส่วนหมู่บ้านแบบนี้ผมก็จะจัดแบบนี้ครับหมู่บ้านนะ เห็นไหม ประมาณนี้เก็บก่อน วันนี้ผมโชคดีมากเลยทุกคนผมได้ชะเอมมาด้วย สุ่มแต่เช้า 3,000 เพชรครับเขาแจก200เพชรตอนแรกผมมีอยู่ 2,700 นะ เขาแจกมา300เพชรก็พอดีเลยสุ่ม ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อะไรแหละ ได้มาเฉยเลยทุกคน
나 도 할 땐 하는 쿠키야.
คือผมเก็บจะครบอยู่แล้ว แล้วมันก็ออกตัวมา ตอนนี้ผมก็ต้องรีเวลให้มันนะครับให้ชะเอมนะเพื่อที่จะเอาไปผ่านด่านสูงๆนะครับ หมู่บ้านผมก็ยังไม่รู้จะแต่งเป็นโทนไหนนะครับแต่อาจจะต้องเปลี่ยนเยอะเลยเนาะ ตอนนี้หมู่บ้านเมืองอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่ครับ มันอาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถูกใจผมอะ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยถูกใจเลยครับ นี่ผมก็สร้างไป สร้างเก็บไปครับ จริงๆถ้ามีเพชรเราก็เพิ่มช่องได้นะ เราเพิ่มช่องไปเรื่อยๆได้นะทุกคน ถ้าเรามีเพชรนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้ตลอดเพราะผมอัพมาขั้นนี้แล้วมันจำเป็นต้องใช้อะ ไออะไรตาประทับอะ คือมันจำเป็นต้องใช้ผมต้องสร้างเก็บไว้นะ ส่วนอันชิ้นนี้เราผมจะสร้างอันนี้ไว้ พลั่วไว้พลั่ว ไม้ก็จำเป็นเราก็สร้างไว้อะ สร้างไว้ แนะนำว่าเราอัพตอนนี้เราเผื่ออัพไปแค่ไหนก็เอาให้มันหยุดอยู่แค่นั้นครับแล้วเราก็สร้างไปฮะ แต่อันไหนที่เราแบบต้องการใช้แต่มันขาดแคลนจริงๆอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ คือเราก็ต้องสร้างเก็บไว้ครับ เราอาจจะยังไม่สร้างอัพทีเดียวก็ได้ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงไหนนะครับปัญหามันอยู่ที่รถไฟนะ ปัญหาหลักๆอ่ะเวลาเราอัพอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ที่รถไฟครับ รถไฟจุดเดียว ที่อื่นไม่เป็นไรฮะ มีปัญหาแค่ตรงรถไฟครับ นี่ผมก็สร้างไว้ ถึงมันจะยังไม่ได้ใช้ผมก็สร้างเก็บไว้ อันนี้ผมก็สร้างไว้ครับ ส่วนอันนี้ก็อัพสร้างไปอันนี้ไป เนี่ยต้นไม้แห่งความหวังเนาะ เอาอันที่ผมคิดว่าต้นไม้แห่งความหวังเนี่ย เราส่งแค่ไอ้ที่มันหาง่ายๆนะครับ ไอ้ที่อันไหนชิ้นไหนที่มันหายากๆเราไม่ต้องส่งนะครับ ชิ้นนี้ก็โอเคง่ายอยู่ อันนี้หายาก แต่อันนี้เราเก็บไว้ดีกว่าเผื่อรถไฟมีนะครับ ถึงเงินจะเยอะแต่อย่าให้เงินมาครอบงำเรานะครับผม เราต้องห้ามใจไว้นะ ผมตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นปราสาทเลเวล8นะครับ ชิ้นนี้ผมก็ต้องการเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาแค่ขึ้นเลเวล8ก็พอนะ ตอนนี้ต้องเลเวล24ขึ้นไป10ตัว ตอนนี้ผมมีกี่ตัวละ ใช้เอ็ม24แล้ว ผมน่าจะเอาตัวนี้นะขึ้น 24
돈을 많이 모 으면 커다란 친구도 만들 수 있어.
ไป arena ก่อนทุกคน อย่าลืมมาทำ arena ด้วยนะ ที่เราจะเอาแต้มถึง 2,000 เอาถ้วยรางวัลถึง 2,000 นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติถ้วยรางวัลเราถึง 2,000 อ่ะ เราก็จะได้ 15,000 เพชรนะครับผม นี่เห็นไหม แรงเนี้ย ก็คือหลังจบซีซั่นเราก็ได้ชัวร์ๆครับ แต่ถ้าเรามีพลังเยอะขึ้น โหดขึ้น เราดันขึ้นไป top 80% อ่ะ เราก็อีกเป็น 16,000 เพชรนะครับ ถ้าเราโหดขึ้นไปอีกก็ 17,000 18,000 สูงสุดที่ 20,000 นะครับ top 1% นะ ก็คือแบบพลังแบบบุ้มบั่มอ่ะ เยอะมากนะครับผม นี่ คือถ้าเราตั้งป้องกันน้อย เราก็มาอยู่ตรงบันทึกการป้องกันนะครับ สมมติมีคนมาตีเรา โอเค เราก็ไปตีกลับครับ นี่นะ เราเสียไป2ถ้วยนะครับ เห็นไหมคนแรก 55,000 พลัง โอเค เดี๋ยวผมลองไปสู้ครับ เราจะได้เท่าไหร่ครับ
평화를 위해 힘을 모아볼까요?
แต่มันก็อาจจะสุ่มแหละ บางทีก็อาจจะ2 เท่าเดิม
이 땅의 평화를, 이 땅 의
도 망 쳐 보
1
평 화 를
시 죠.
3 อะไรก็ว่ากัน
도망 쳐 보시 죠.
무 럭무 럭
ไปครับมันไม่
이 번
자 라
แน่นอน
건 그분을 위해.
라.
เฮ้ย ผมอย่าบอกนะผมตาย
도망쳐 보시죠.
어서 먹 어.
이 땅의 평화를.
แต่ผมว่าเห็ดพิษอะแรงนะ
도망쳐 보 시죠.
ดีนะ ถ้ามา PP ทุกคน เสีย2ได้มา4ครับ เสีย2ได้มา4นะ คือตอนนี้ผมก็พยายามกำลังปั้นนะ กำลังปั้นถ้วยรางวัลขึ้นไปให้ครบ 2,000 นะ แล้วผมก็จะได้นี่ด้วยรูปปั้น เอามาตกแต่งเมืองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 38,000 นะครับผม โอ้ดูอันดับหนึ่งดิ 370,000 มีแต่เกาหลีฮะ ผมว่าน่าจะ 5 ดาวเกือบทุกตัวละมั้ง ผมไปดูของคนเกาหลีมาเขาสุ่มแบบ สุ่มเป็นแสนเพชรอะแต่ละครั้งแต่ละวันนะทุกคน <laughs> คือแบบ สุ่มเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรเราค่อยๆเล่นครับ ให้พวกเทพๆเขาเล่นกันไปครับอันดับท็อป 1% เนาะ ส่วนเราก็อยู่ข้างล่างพอนะครับ ด่านตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ผ่านไปไหนสักที ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ เดี๋ยวผมต้องอัพเวลก่อน ผมว่าปัญหามันติดตรงที่เลเวลด้วยนะครับ แล้วก็ skill ฮีโร่ เอ้ย คุกกี้ด้วยนะครับ มันก็เหมือนกันเนาะ โอเค เขาให้เราอัพถึงเลเวล3 แต่เดี๋ยวผมค่อยอัพนะครับ พาคุกกี้ไปหน้าโรงละครหุ่นเชิด ตอนนี้ผมยังไม่มีเนาะ โรงละครหุ่นเชิดเนาะ แต่เดี๋ยวผมค่อยสร้างดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังขยายอาณาเขตนะ มันจะได้แบบ ผมอยากขยายให้มันสุดไปเลย มันจะได้สร้างแบบทีเดียวนะ แบบ มีสิทธิ์มาถึงนี่เลยมั้ง เนี่ยเห็นไหม มันมีขอบขอบตรงเนี้ย ต่อไปน่าจะเริ่มแบบต่อสู้ต่อสู้แน่เลยทุกคน แบบอาจจะไม่ใช้แบบตัดไม้ประมาณเนี้ย เพราะมันเป็นแบบคล้ายๆกับตรงปีศาจอะ <laughs> คือมันน่าจะให้เรากดต่อสู้เหมือนที่เรากดอะ มันจะมีบางครั้งที่เราต้องสู้ใช่ไหม เพื่อที่จะปลดใช่ไหม ไม่ต้องเสียอะไรเนาะ แต่อาจจะพลังเยอะนิดนึงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ผมขาดชะเอมแค่ตัวเดียวนะ ไม่รู้จะสุ่มได้แล้ว แต่ยังไม่สุ่มดีกว่า โอเคครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมีข่าวมาบอกเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดข่าวต่างๆที่ผม ได้รับทราบข้อมูลแล้วมาอัปเดตให้ทุกคน ได้ฟังนะครับผม <laughs> ลิ้นพันกันฮะ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย